ก็คือจะรู้เลยว่าถ้าทำความสะอาดปุ๊บ
ครับ
ก็จะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตทันที
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้ามเขตไปที่โลกของโลกวิญญาณกันค่ะ
นะครับมีพลังงานที่แบบค่อนข้างเชื่อมเพราะตรงนี้ก็คือมันสดมากมันรู้สึกหลังประตูเนี่ยนะครับที่ล็อกไว้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านข้างนะครับก็คือเตาเผาศพ คือเอ๊ะมันเหมือนมีเมืองเขาเรียกเมืองลับแลหรือเมืองบังบดซ่อนอยู่หรือว่าเป็นเมืองราชรถอันนี้นะครับถ้า ที่เราเห็นกันตามวัดก็เอาไว้เคลื่อนนะครับเคลื่อนศพเนาะ
เคลื่อนศพ
เวียนรอบเมรุ
ก็จะเห็นนะครับข้างในก็จะเป็น ช่องเผาศพ ที่เขาเสียชีวิต
ตอนนี้อาจารย์เพิ่งสัมผัสถึงผู้ชายคุณผู้ชายท่านนี้เหรอ
เริ่มเห็นชัดขึ้นเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับผอมๆแล้วก็
โรงเย็น
คือที่นี่มีโรงเย็นด้วยค่ะ
อันนี้โรงเย็
โรงเย็น
อาจารย์
นนะครับตายโหงฆ่าตัวตายตายผิดธรรมชาติตายด้วยอุบัติเหตุดวงวิญญาณพวกนั้นน่าจะแรงนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเราเจอละ
เขาไม่มีใครเข้ามา
ไม่มีใคร
ไม่มี
เลยพี่ชันก็บอกว่ากลางคืนนี่คือที่นี่จะไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ
ครับตอนนี้ข้างหลังเราเนี่ย background เราเนี่ยนะ มีเป็นร้อยครับ
คือสมัยก่อนที่เนี่ยเป็นเหมือนหมู่บ้านที่ตีเหล็กทำอาวุธรบ
ใช่ใช่เก็บเสบียงค่ะที่นี่
เก็บ
เก็บเสบียง
เป็นแหล่งเก็บเสบียง
เสบียง
ทหาร
อาหารที่ว่าเขารบกันค่ะ